วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันพี่น้องทุกท่านนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใครนะครับ และมีหน้าที่อย่างไรนะครับสำหรับเรานะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับมันจะมีคำคำหนึ่งนะครับพารากทอสนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ออกสำเนียงไม่ถูกก็ ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่พารากทอสนะครับมีความหมายออกมาเป็นเจ็ดอย่างนะครับ พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้า ตรีเอกานุภาพครับ พระเจ้าพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นเอกภาพหนึ่งของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ ดังนั้นนะครับเราจะมาดูกันถึงพระเจ้าเอกภาพหนึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ผมก็จะมาปูพื้นฐานก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มอธิบายหรือจะเริ่มพูดนะครับ เรานะครับมนุษย์เราไม่สามารถที่จะเข้าใจพระเจ้าตรีเอกานุภาพ หรือเอกภาพหนึ่งของพระเจ้านั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้หมด ทั้งหมดนะครับ แต่ในสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เปิดเผยให้กับ ผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อที่จะมาแบ่งปัน เราสามารถรู้ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือเราสามารถรู้ได้เท่าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะทรงเปิดเผยตัวพระองค์เองให้แก่เรานั้นได้รู้นะครับ ดังนั้นนะครับพารากทอสนะครับในภาษาอังกฤษนะครับจะแบ่งออกมาเป็นเจ็ดอย่างนะครับนั่นคือซึ่งเป็นหน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับหนึ่งก็คือผู้ปลอบประโลมใจของเรานะครับ แน่นอนนะครับผมไม่ได้มาพูด ด้วยคำพูดเปล่าๆนะครับ และผมมีพระวจนะคำของพระเจ้ามายืนยันนะครับ และในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่ สิบสี่ นะครับข้อที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ ได้บอกไว้แบบนี้นะครับพระสัญญา แห่งพระผู้ปลอบประโลมจิตใจนี่คือหัวข้อนะครับในข้อที่ สิบหก นะครับ เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะทรงประทานผู้ปลอบประโลมใจอีกผู้หนึ่งให้แก่ ท่านเพื่อพระองค์จะได้อยู่กับท่านตลอดไป ในข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ คือพระวิญญาณแห่งความจริง ผู้ซึ่ง โลกรับไว้ไม่ได้ เพราะ แลไม่เห็นพระองค์และไม่รู้จักพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายรู้จัก พระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ในท่านนะครับ ในพระธรรมยอห์นบอกถึง วิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ปลอบประโลมใจของเรานะครับ ซึ่งประทับอยู่ในเรา ดังนั้นนะครับ ในพระธรรมยอห์นนี้นะครับจะ อธิบายให้เรานั้นที่จะได้เห็นถึง หน้าที่หรือการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับหนึ่งก็คือ เป็นผู้ประโลมใจของเรานั่นเองครับ และสองนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นผู้ที่ ปรึกษาของเรานะครับเราจะไปดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สองนะครับซึ่งได้ตรัสไว้ดังนี้นะครับว่าและพระวิญญาณของพระเยโฮวาจะทรงอยู่บนท่านนั้นคือวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจวิญญาณแห่งการวินิจฉัยและอานุภาพวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระเยโฮวา เอเมนนะครับในพระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกถึงการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ของพระเยโฮวานั้นจะทรงอยู่บนท่านก็คืออยู่บนลูกๆของพระองค์นะครับคือพระวิญญาณแห่งปัญญานะครับพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่ง ปัญญาครับพระองค์สร้างปัญญาขึ้นมาครับ ดังนั้นนะครับพระเจ้านั้นทรงผู้เป็นผู้ที่มีปัญญากว่าใครๆในโลกนี้และ พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือใครๆในโลกนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้พระองค์นั้นทรงเป็นผู้ริเริ่มหรือสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นเวลาเราเกิดปัญหานะครับในยุควิกฤตโควิดนี้แน่นอนนะครับ ต่างคนต่างเดือดร้อน ไม่ว่าจะคริสเตียนตึงเปิ้ลตึงตั๋วนะครับต่างคนต่างเดือดร้อนนะครับดังนั้นนะครับเรามีปัญหามากมายในการรับใช้ในชีวิตของเราทั้งอุปสรรคในครอบครัวแต่ใครล่ะครับที่จะทรงช่วยเราได้ มนุษย์นะครับ ช่วยเราได้ มันเป็นเพียงแค่บางเรื่องนะครับแต่คนที่จะช่วยเราได้หรือจะแก้ปัญหาเป็นที่ปรึกษาของเราได้ในทุกๆเรื่องทุกๆด้านทุกๆอย่างก็คือทุกๆปัญหาก็คือ พระยาเวห์นะครับพระเจ้านะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับดังนั้นนะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สองนี้ก็จะบอกถึงการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกข้อหนึ่งให้เรานั้นที่จะลูกๆของพระองค์นะครับที่จะได้รู้จักพระองค์นะครับผ่านทางพระวจนะในอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สองนี้ด้วยนะครับ และในข้อที่สามนะครับ พระองค์เป็นผู้ช่วยของเราในพระธรรมฮีบรูนะครับบทที่สิบสามนะครับข้อที่ห้าถึงหกได้ตรัสไว้ดังนี้นะครับ ท่านจงพ้นจากการรักเงินจนพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยเพื่อว่าเราทั้งหลายจะกล่าวด้วยใจกล้าว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวมนุษย์ จะทำอะไรแก่ ข้าพเจ้าได้เล่าเอเมนนะครับทุกคนเพราะว่าในพระวจนะคำของพระเจ้านะครับได้อธิบายแก่เราว่านะครับ พระเจ้านะครับจะไม่ละ เราจะไม่ละท่านก็คือจะไม่ละ ลูกๆของพระองค์ซึ่งเป็นผู้เชื่อในพระองค์นะครับพระองค์จะทรง อยู่กับเราพระองค์จะทรง อยู่ในคำอธิษฐานของเราและการดำเนินชีวิต การรับใช้พระองค์พระองค์จะทรงอยู่กับเราครับและ เรานะครับ เหมือนในพระธรรมกิจการนะครับเหมือนเปโตรว่านะครับเรา ข้าพเจ้านะครับจะกลัว มนุษย์หรือจะกลัวพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรง ประทานชีวิตผู้ทรงสร้างข้าพเจ้าขึ้นมานะครับแน่นอนนะครับคำตอบก็คือเรานั้น ควรที่จะต้องกลัวพระเจ้าผู้ทรง ฆ่าได้ทั้งฝ่ายธรรมชาติและพระเจ้าผู้ทรงฆ่าได้ทั้ง ฝ่ายวิญญาณนะครับ ก็ ในพระธรรมฮีบรูนี้นะครับก็จะ อธิบายนะครับให้เห็นถึง คุณลักษณะหรือหน้าที่ของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือ พระองค์นะครับเป็น ผู้ช่วยของเรานั่นเองครับ และในข้อที่สี่นะครับพระองค์เป็นผู้ขอเพื่อเรานะครับเราจะไปดูในพระธรรมโรมนะครับบทที่แปดนะครับข้อที่ ยี่สิบหกนะครับใน หัวข้อบริบทนะครับจะเขียนไว้แบบนี้นะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอธิษฐานเพื่อเราด้วยกันกับเรานะครับในพระธรรมโรมบทที่แปดนะครับข้อที่ยี่สิบหก พระวิญญาณ ก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเช่นกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรอธิษฐาน ขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองทรงช่วยขอเพื่อเราด้วย ด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือที่จะพูดได้ในข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับและพระองค์ผู้ทรงตรวจค้นใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระองค์ทรงอธิษฐานขอเพื่อวิสุทธิชนตามที่ชอบพระทัย พระเจ้าเอเมนไหมครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ขอเพื่อ นะครับในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมลงนี้นะครับได้อธิบายให้แก่เราชัดเจนมากเลยนะครับว่าการรับใช้พระเจ้านะครับเราอาจจะรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาหรืออาจจะรับใช้พระเจ้าจนเรานั้นหมดไฟ เรารับใช้พระเจ้าจนเรานั้นเหนื่อยเหมือนกับเราลุกไม่ได้แล้วนะครับแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะทรงอธิษฐานด้วยกันกับเราเป็นผู้ขอเพื่อเป็นผู้อยู่กับเราและอธิษฐานกับเราช่วยเรา และทรงขอเพื่อ เรานั่นเองนะครับในพระธรรมลงนี้นะครับก็จะบอกไว้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าหน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกหน้าที่หนึ่งในในประการที่สี่นี้ก็คือเป็นผู้ขอเพื่อเรานะครับเวลาเราอธิษฐานไม่เป็นคำพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงอธิษฐานกับเราต่อ พระบิดาด้วยเช่นกันนะครับ และในข้อที่ห้านะครับพระองค์เป็นผู้ที่แก้ต่างแทงเรานะครับเราจะไปดูในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่สี่สิบสามนะครับข้อที่ยี่สิบหกนะครับจะอธิบายไว้แบบนี้จะบอก เราไว้แบบนี้นะครับจนฟื้นความให้เราฟังให้เรามาโต้ด้วยกันเจ้าจงให้การมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าเจ้า ถูก เอเมนนะครับทุกคน พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงแก้ต่างแทนเรา เหมือนกับทนายนะครับ ทนายก็แก้ต่างให้กับลูกความของเขานะครับว่า ว่าลูกความของเขานั้นเขาบริสุทธิ์ เขานั้นไม่ได้เป็นอย่างที่บุคคลที่สามนะครับกล่าวหา ดังนั้นนะครับ พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทรงเป็นผู้แก้ต่างแทนเราในเวลาที่ เรานั้น ทำผิดโดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวเป็นผู้ที่เตือนเราและแก้ต่างแทนเรานั่นเองนะครับ และในข้อที่หกนะครับ พระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเรา นะครับ แน่นอนนะครับ ปัญหามากมายนะครับในวิกฤตโควิด หรือปัญหาในการรับใช้การทดลองมากมายต่างๆ บางครั้งเราอาจจะคิดว่ามันมืดแปดด้านแล้ว บางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีทางออกแล้ว มองไปทางไหนก็เจอแต่ทางตันนะครับ แต่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าในพระธรรมเอเฟซัสนะครับบทที่สามนะครับในข้อที่สิบหกพระวจนะคำของพระเจ้าได้ตรัสไว้ดังนี้นะครับ ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากไฟ จิตใจแก่ท่านโดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งสง่าราศีของพระองค์ แน่นอนนะครับ พระเจ้านั้นเป็นผู้ประทานชีวิตของเรา พระเจ้านั้นเป็นผู้ประทาน สันติสุขไฟจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับ พระเจ้านั่นแหละครับเป็นผู้ที่ประทานเรี่ยวแรงหรือประทาน สันติสุขหรือประทานความหวานให้แก่เรานะครับ เพราะว่าพระเจ้านั้น สัญญากับเราไว้ว่าพระเจ้านั้นจะทรงอยู่เคียงข้างเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะทรงอยู่เคียงข้างเรา และ ทรงนำเราทรงเพิ่มเติมทรง ประทานสันติสุขแก่เรา เอเมนไหมครับทุกคน และในข้อที่เจ็ดนะครับ พระองค์เป็นผู้ อยู่เคียงข้างเรานะครับ ในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่สิบสี่นะครับ ข้อที่ สิบแปดนะครับ และในบริบทหัวข้อนี้นะครับ จะเขียนไว้แบบนี้นะครับ พระสัญญาแห่งพระผู้ปลอบประโลมใจนะครับ ก็คือหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในข้อที่สิบแปดนะครับ ได้บอกไว้แบบนี้นะครับ เราจะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลายไว้ให้เปล่าเปล่ยเราจะมาหาท่าน เอเมนไหมครับ ทุกคนว่า พระเจ้านั้นจะไม่ทรงปล่อยให้เราทุกคนนั้น อยู่ในการทดลอง แบบจนจะเป็นจะตาย แต่เราถึงเราอาจจะไม่ไหวพระองค์จะทรงช่วยเหมือนกับที่พระองค์นั้นทรงช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ดาวิดไม่ว่าจะเป็นโยบนะครับ พระองค์ก็ทรงช่วยเขาและทรงประทานบำเหน็จหรือประทานอวยพรในสิ่งที่เขานั้นได้เสียไปเพราะเขานั้นยืนหยัดมั่นคงในพระเจ้านะครับถึงแม้เขาจะเจอการทดลองเขานั้นไม่บ่นต่อพระเจ้าเขานั้นยืนยึดมั่นในพระเจ้าเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดโดยเช่นกันดังนั้นนะครับพระวจนะคำของพระเจ้าในตรงนี้นะครับได้ตรัสไว้ว่าพระเจ้านั้นจะ ไม่ปล่อยให้ลูกของพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์ผู้เชื่อของพระองค์นั้นลูกๆของพระองค์นั้นเป็นเด็กกำพร้าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเรา ในยามที่เรานั้นเหนื่อยในยามที่เรานั้นไม่รู้จะไปในทางไหนในยามที่ แม่นั้นฆ่าลูกได้ในยามที่ลูกนั้นฆ่าแม่ได้แต่ พระเจ้า ตรีเอกานุภาพ และ เอกภาพหนึ่งของพระเจ้าเอกภาพหนึ่งของตรีเอกานุภาพนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลง จะทรงอยู่เคียงข้างเราจนนิรันดร์ จนสิ้นยุค ดังนั้นนะครับให้ผู้เชื่อทุกคนนั้นให้ลูกๆของพระองค์นั้นจง สบายใจได้จนมั่นใจเถอะครับว่าพระเจ้านั้นทรงรักคุณ และเป็นพระเจ้าเจ้าของชีวิตของคุณและจนสร้างสถานที่นมัสการ ให้กับพระองค์ในทุกที่ที่คุณนั้นไป เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าตรีเอกานุภาพพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และในวันนี้นะผมก็มีภาระใจและแบ่งปันสิ่งดีงามกับพระเจ้าในเอกภาพหนึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับซึ่งเป็น ผู้ปลอบประโลมจิตใจในเจ็ดหัวข้อที่ผมได้ยกตัวอย่างและแบ่งไปให้กับพ่อแม่พี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับก็ขอได้รับพระพรและขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังและ ปลอดภัยจากโรคโควิดต่างๆให้เราทุกคนนั้นนะครับเราทุกคนจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้อย่างผู้มีชัยชนะมีแค่สองอย่างนะครับที่เรานั้นจะผ่านวิกฤตไปได้ ในวิกฤตโควิดนะครับหนึ่งก็คือ ผ่านวิกฤตโควิดไปอย่างผู้มีชัยชนะเพราะ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงอยู่กับเราปลอบประโลมจิตใจหรือผู้ที่ปรึกษาหรือผู้แก้ต่างหรือผู้ ที่อยู่เคียงข้างเรา และ สองก็คือเราผ่านไปได้ แบบ คนขี้แพ้นะครับซึ่งก็คือถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราก็จะ เจอศกนาฏกรรมเหล่านี้ ในประการที่สองนี้นะครับดังนั้นนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคริสเตียนทุกคนให้ทุกคนนั้นได้อยู่ใน ร่มพระคุณของพระเจ้าร่มพระคุณของพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระบิดาซึ่งพระองค์ทรงรักคุณมากครับ ซีโยนประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณครับ